อากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้าน ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมืดทุกวันค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ที่เราปลูกก็ยังมีผลให้เราได้เก็บอยู่นะคะ แต่ว่ามันบ่มีแสงแดด ลูกเขาก็ยังเขียวอยู่ แต่ถ้าเกิดฝนตกบ่อยๆ ขนาดนี้ลูกเขาก็คงบ่โตแล้วนะคะ แล้วอากาศข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะเย็นค่ะ ในบ้านผักของเราก็ยังมีผักอิหยังที่พอเก็บทานได้นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนที่มีแสงแดดเราก็เริ่มที่จะทำความสะอาดสวนละค่ะ แต่ดอกไม้ดอกหยังที่ว่าเราปลูกนะคะ เราก็จะตัดกิ่งอิหยังเขาทิ้งค่ะ แล้วก็กระทงกระถางก็จะยกเอาไปไว้ในบ้านผักนะคะ เนี่ยค่ะ ซุ้มหรือศาลาผัก ศาลากระท่อมน้อยของเรา ก็เก็บกระทงกระถางไว้นะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลย ไม่มีแสงแดด แต่เขาบอกว่าพายุจะเข้านะคะ ช่วงวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ ประมาณว่าจะมีพายุทอร์นาโด อาจจะโดนไม่เยอะ อาจจะโดนแค่ปลายหางๆ นะคะ เห็นบ่ ลมพัด แต่ว่ามื้อวานเนี่ยลมพัดแฮงกว่านี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูอันผักสวนครัวที่เราเก็บไปไว้นะคะ ที่ระเบียงนะคะ ที่ระเบียงเก็บผักของเราก็จะมีพริกอิหยังที่เราขนไปค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินทะลุไปที่อันระเบียงค่ะ ระเบียงอีกฝั่งหนึ่งของมันห้องนั่งเล่น ห้องเฮ็ดงาน ผ้าอิหยังก็มาตากไว้เนี่ยค่ะ อยู่นี่ตากผ้า อันบ่ได้เอาไปตากสวนหลังบ้าน ตากในร่มค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ฝนตกบ่อยค่ะ ขี้คร้านนั่นแล่นเก็บผ้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นระเบียงที่เราขนผักขนหยังมาไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็อาศัยเพาะเมล็ดผักในช่วงฤดูหนาว พวกพริก พวกเมล็ดแตงกวาอย่างซี้ เราซื้อดินมาแล้วก็มาเพาะในเนี่ยค่ะ เวลาเปื้อนอิหยังเราก็ทำความสะอาดเอา เอาถุงพลาสติกมารอง แล้วก็เพาะเมล็ดผักเนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีเครื่องทำความร้อน เวลาเราปลูกเราก็เปิดอันเครื่องทำความร้อนให้ผักนั่นเอง ว่าง่ายๆ ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เวลาเราจะให้น้ำให้หยังอิหยังซี้ มันก็เลยบ่มีแมลง เพราะว่าประตูตรงนี้ก็จะปิดได้นะคะ เราขนมาไว้หน้าหนาว กลางค่ำกลางคืนนั่น เราก็ปิดไว้ตรงเนี้ยค่ะ แต่ก็ยังเหลือเมล็ดพริกอิหยังที่ลาวเพาะไว้แล้วบ่ได้เอาเข้าไปปลูกค่ะ เพราะว่าลาวเลือกแต่ต้นสวยๆนะ ต้นบ่สวยลาวก็ทิ้งไว้ แต่เอาไปมาดู เขาก็แตกใบสวย ถ้าเกิดว่าเขารอดลาวก็จะเอาไปปลูกปีหน้านั่นเองนะคะ อันนี้คือกระถางที่ลาวขนเข้ามา อันนี้เป็นแก้วมังกร ที่เอามาจากเมืองไทยค่ะ เขากำลังแตกกิ่งแตกกอ ปลูกหลายกระถางมากๆ ยาวไปถึงพู้น เกือบจะ 5 ปี 6 ปีแล้วมั้ง แก้วมังกร ในกระถางนี่บ่ได้เปลี่ยนดินให้สักทีเลยค่ะ แล้วก็มีผักเนี่ยค่ะ ผักหรือต้นโหระพา เดี๋ยวให้ดูนี่ ต้นโหระพานะคะ ที่เราขุดนะคะ ใส่กระถางไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีถังรองน้ำแบบนี้ เวลารดน้ำหยังจะได้บ่มีน้ำหล่นลงมาเปียกพื้น บางครั้งมันก็เปียกค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเราให้หลาย แต่ว่าไม้อันนี้เราต้องเช็ด เพราะว่ามันเป็นพื้นไม้ กระเบื้องพื้นไม้นั่นเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเสร็จเราก็ค่อยเอาไปเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ เปลี่ยนดินแล้วก็ตั้งได้รับแสงแดดเต็มที่ แต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเขาจะบ่มีแสงแดดอยู่แล้ว อันนี้มันก็พอได้อาศัย ถ้าเกิดว่าวันไหนมีแสงแดดสิ เราก็เปิดผ้าม่านเอานะคะ อันนี้ก็ยังมีพริกเหลืออยู่ พริกนี่ก็เป็น อยากจะบอกว่าเป็นพริกของปีที่แล้ว พริกที่ปีที่แล้วที่เราเปลี่ยนดินหยังให้เขาใหม่นะคะ บางต้นก็ยังมีเม็ดพอได้เก็บกินทำอาหารนะคะ พอได้เก็บเฮ็ดอาหารหยังซี้ เพาะจากเมล็ดเอา เนี่ย มันก็ยังพอมีเม็ดเนี่ย อันเนี้ยแดงแล้วเห็นบ่ แดงเยอะมากๆแล้วนี่ บ่ได้เก็บนะคะ แดงแล้วนี่ เดี๋ยวจะมาเก็บแช่ตู้เย็นไว้ ต้องให้น้ำแล้ว เพราะว่าบางต้นก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วค่ะ เนี่ยคือระเบียงที่เราไปเก็บผักเก็บหยังของเรานะคะ แล้วก็มีแม้กระทั่งต้นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็มี ตะไคร้ทางพู้น ตะไคร้ก็ต้นสูงอะ ตะไคร้นี่เพิ่งเปลี่ยนดินให้นะคะ พอเปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังเขาก็แตกกอแตกหยัง อันนี้ก็เป็นต้นกระถินนะคะ ต้นกระถินของเราสองต้นนี่ค่ะ ก็ทะนุถนอมไว้ค่ะ ปลูกพอได้เด็ดยอดกินกับส้มตำนะคะ เนี่ย ก็ยังมีเบี้ยพริกนะคะ เบี้ยพริกที่เราเอาไปลงดินไว้เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็ยังมีต้นน้อยๆขึ้นมา เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะรดน้ำผักให้เขาอีก ให้น้ำให้หยังอีก อันนี้ก็เป็นต้นนี้เองลูก มันงามก็เลยเอามาทิ้งในดินในหยัง เขาก็ขึ้นมาสวยมากๆเลยค่ะเนี่ย เป็นของขวัญวันเกิดหยัง ก็เลยเอามาขยายพันธุ์ไว้ เบิ่งกอตะไคร้ขึ้นสวยมากๆ เดี๋ยวจะไปเมืองไทยอยู่ 4 สัปดาห์บ่ ก็จะได้หาขวดเอาหยังมาใส่น้ำไว้ เดี๋ยวกว่าจะกลับมา 4 อาทิตย์ เผื่อวันไหนมีแสงแดดทั้งวันพอดี ผักที่ขนเข้าบ้านตายพอดีค่ะ แต่ก็ว่าสิบ่เป็นหยัง ว่าสิฝากญาติพี่น้องเพิ่นรดน้ำให้ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดี <coughs> อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหี่ยวแตบแสง รอดแน่บ่รอดแน่เนี่ย พริกที่เก็บหนีหนาวเนี่ยค่ะ ก็มาตั้งไว้แถวๆนี้ ยังบ่ได้ขนไปพุ้นเลย อันใดพอรอดกะขนเข้าบ้านนะ อากาศข้างนอก ตุ๊กตาอันคริสต์มาสล้มแล้ว ตุ๊กตา ตุ๊กตาช่วงคริสต์มาสสามตัว ตั้งประดับไว้ที่หน้าต่าง อากาศข้างนอกก็หนาวเย็นนะคะ ขนาดแค่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็หนาวแล้ว แต่ถ้าเกิดเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆ หนาวกว่านี้ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วกับภาพบรรยากาศมืดครึ้มในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ดูท้องฟ้ามืดเลย